สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พระกิ่งมานี่พระกิ่งนะครับกิ่งดังอยู่นะเนี่ย นะครับกิ่งดังกังวานดีจัง นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโตบางพลีนะครับบางพลีใหญ่ในนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อโตบางพลีครับนะครับเลี่ยมเก่า ดูแค่การเลี่ยมนี่ก็ บ่งบอกถึงอายุพระแล้ว นะครับ2498นะครับ2498นะครับหลวงปู่เผือกครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกฮะ นะครับผมว่าเป็นพระที่น่าใช้นะครับเป็นพระที่น่าใช้ราคาก็ไม่ถือว่าแรงอะไรมากมายหรอก นะครับ แต่เป็นพระที่น่าใช้นะครับสำหรับ พระกิ่งหลวงพ่อโตเนี่ย นะครับ ก็ ราคาเล่นหากันผมก็ดูก็ราคาก็ยังไม่ได้แรงอะไรมากมาย นะครับแต่พุทธคุณเนี่ยดีแน่นอนนะครับ พุทธคุณนี่ดีแน่นอน นะครับก็ถือว่า เป็นเนื้อโลหะที่ ก็มีอายุอยู่นะครับมีอายุอยู่นะฮะประมาณก่อนปี 2500 ก็ตีถ้า 2500 ก็ 60-70 ปี นะครับก็เก่าอยู่นะฮะพูดถึงความเก่าก็เก่าอยู่นะแล้วก็เกจิที่ปลุกเสกก็หลวงปู่เผือกนะครับแก้ไขฮะหลวงปู่เผือกครับ นะครับหลวงปู่เผือกปลุกเสก นะครับพระเขาได้ดู เนื้อหาเก่ามันมีธรรมชาติ นะครับ ผมเป็นพระที่น่าใช้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับพระสำหรับท่านใดที่ชอบหลวงปู่เผือก ท่านใดที่ชอบหลวงพ่อโตนะครับท่านใดที่ชอบส่วนเนื้อโลหะ ชอบพระกิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งกิ่งทั้งเนื้อโลหะแล้วก็ หลวงพ่อโตปลุกเสก นะครับไม่ใช่หลวงพ่อโตปลุกเสกหลวงพ่อเผือกปลุกเสก นะครับหลวงพ่อเผือกปลุกเสกนะครับเป็นพระ หลวงพ่อโตนะครับพระหลวงพ่อโต นะครับพูดสลับไปสลับมา <laughs> เอาไม่เป็นไรบางทีก็ ลิ้นพันๆกันไปนะครับบางทีก็ลิ้นพันๆกันไป นะครับ สวยดีนะครับได้เลี่ยมเก่ามาด้วยนะครับอ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่นะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ใน บางพลีใหญ่ในเนาะจังหวัดสมุทรปราการนะครับ2498นะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกนะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วย นะครับขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ